สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมครับพี่ต๊ะหกล้อซิ่ง วันนี้พามาอยู่กับทีมงาน วันนี้ วันนี้พามาอยู่กับทีมงานดับตุงครับป๋าตุงของเราเอง ป๋าเนียวครับ แม่กลัวฝุ่นโดนแล้วมั้งบอกให้มาเลยยังยึกยึกยักยักนี่ โบกมือให้มายังไม่อยากมาอีกไหม เดี๋ยวมาดูฝีมือช่างเขียวกันหน่อยครับเก็บงานแล้วจะได้ไปแล้วจะได้ย้ายบ่อเอ๊ะจะได้ไปไปไหนโจ จะได้ย้ายบ่อแล้วครับ ดูฝีมือช่างเขียวหน่อยสิโอ้สุดจัดครับพี่น้อง โอ้ฝีมือแกไม่ธรรมดาครับ ใส่ไข่ครับฝีมือแกนี่ ใส่ไข่จริงๆ ดูครับ สระแคบๆยาวๆนะพี่น้อง โอ้สวยงามครับภาพนี้นะครับ สุดจัดเลย ช่างเขียวแกโอ้เราต้องยอมรับครับ เราต้องยอมรับว่าแกค่อนข้างจะฝีมือดีครับช่างเขียว นะครับเพราะว่า ประสบการณ์เนี่ยโอ้น่าจะถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องสืบครับ ถือว่าผ่านสงครามโลกมาน่าจะหลายรอบเหมือนกัน <laughs> สำหรับ ฝีมือนะครับประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ดูจากงานทุกงานที่แกทำมาครับ ใครติดตาม ผ่านทาง ป๋าตุงหรือว่าดัมกรีนของเราก็จะเห็นหลายๆงานครับที่ ช่างเขียวแกได้แสดงฝีมือเราให้เราเห็นนะครับ ใช้เป็น เอส เค ศูนย์ สี่ ครับ Mark ทู ร้อยนะครับ แมคโครเล็กๆคนเข้าใจงานก็ ทำงานลึกๆใหญ่ๆได้เหมือนกันนะครับ แกจะปิดบ่อแล้วครับนี่เหลือแค่ ประมาณสัก สองชั่วโมงน่าจะ น่าจะได้ย้ายออกครับ อืม ฝุ่นเหลือเกินนะพี่น้อง เก็บบ่อแล้วครับสุดท้ายและท้ายสุดนะฮะ เตรียมตัวย้ายไปลงบ่อใหม่ครับ ดูครับฝีมือแกถึงดินดานแล้วครับ ลงไปอีกน่าจะยากครับน่าจะยาก ผมก็เลยอ่ะพามาดูครับฝีมือช่างเขียวครับก่อนเก็บสระย้ายบ่อนะครับ ดูกันเต็มๆไปเลยนะครับ แวบๆใครเข้ามาอีกวะ เร่งเครื่องนิ่มๆครับทำงานนี่ไปเรื่อยๆครับ กว่าจะนิ่มขนาดนี้ก็อู้ฝาตุงหมดไปเยอะเหมือนกันครับสำหรับเจ้าเขียวมรกตคันนี้ ทั้งเครื่องก็ยกใหม่ครับ ทำเครื่องใหม่ด้วย ยกใหม่เลยครับไม่ได้ทำใหม่นะ เนี่ยครับ ถึงไม่เร็วมากครับ แต่ขนาดนี้ก็ตักดินได้ใส่ดำนี่สบายๆครับวิ่งกันอยู่สี่คันครับ ออกไปคันแรกครับเป็นของซีมิมครับ คันเหลืองนี่อีกคันนึงครับเป็นรถร่วมคันนี้ก็รถร่วมครับนี่ แล้วก็จะเป็นรถเจ้าของอีกคันหนึ่งนะครับ รถเจ้าของก็ ตอนนี้ น่าจะ พี ที โอ นะครับสวิตช์ พี ที โอ ไม่ทำงานนะครับ ยกดำไม่ขึ้น น่าจะเป็นกับสวิตช์นะครับ ต้องเอาไปทำอยู่ร้านใดอยู่ มาไม่ค่อยเจอเท่าแก่ครับเท่าแก่ไม่รู้ไปไหน นี่โอ้ ช่างเขียวนี่แกใส่ดินเยอะครับเนี่ย ใส่ดินสวยครับ ออกไปแล้วครับ กับเจ้าเหลืองอร่าม มีแต่ดินทรายนะพี่น้อง รถเบารถอะไรวิ่งเข้ามาเนี่ยโอ้กลับรถยากครับ เฮ้ยโอ้ ช่างเขียวเล่นหวาดเสียวครับ เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ บุงกี้สี่ฟันครับ สำหรับเจ้ามาร์คทูคันนี้ เปลี่ยนมุกกี้ใส่ของร้อยยี่นี้น่าจะแจ่มครับมีมุกกี้ร้อยยี่อยู่ ของมาร์คทูทีมงานเสียบแพ้ครับที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนใส่มุกกี้ใหม่ก็เลยว่าจะไปดูมุกกี้มาให้ปาตุงสักหน่อย ถ้าได้ลูกใหญ่กว่านี้นิดนึง ก็จะ เร็วกว่านี้ครับ เราก็ใส่เอาแค่พอดีนะครับไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เพราะว่าใหญ่มากมันก็จะมีผลเสียระยะยาวมาตามมาอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะ ก็จะทำให้เอวหลวมไวนะครับเพราะว่ามันหนักมาก แล้วก็ตามแขนตามบูมตามอาร์มอะไรก็เนาะตามที่เขาเคยบอกมาครับว่ามันใหญ่เกินไปมันก็เกินกำลังรถ ที่จริงแล้วก็เขาคำนวณมาลงตัวแล้วแหละเนาะกับเมื่อกี้เล็กๆขนาดนี้ แล้วก็สรีระ ของเขาประมาณนี้นะครับ แต่เราก็อยากเปลี่ยนให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ เผื่อจะได้ไวหน่อย แกก็ทำงานดีนะช่างเขียวนี่ งานแกจะออกมาดีครับ ถึงจะ แกก็จะอายุเยอะหน่อยแต่แกก็ทำได้ครับ ทำได้ทำได้ อันดับแรกๆเลย สายตาครับ การมองเห็น ขับรถนิ่มเลยครับใจเย็นครับ เจอดานแล้วครับนี่ เขียวตับม้าเลยนะพี่น้อง ลงไปน่าจะเจาะยากแล้วครับ ไม่ลงแล้ว ดินเขตนี้นี่แม่ แคทยังร้องนะพี่น้อง นี่เขาเจอดานแบบนี้ครับ แคทยังร้องมาแล้วครับ แต่นี่ก็เอาแค่เจาะได้แล้วกัน อากาศร้อนครับพี่น้องโอ้ยร้อนมากเลย ร้อนจริงๆน่าจะทะลุสามสิบห้าองศาถึงสี่สิบองศาแล้วมั้ง ร้อนจัดครับ บางพื้นที่พายุเข้าครับ อากาศ เย็นสบายฝนตกนะครับ แต่บุรีรัมย์นะพี่น้อง โอ้โห ยืนตากแดดนี่บอกเลยแทบไหม้นะพี่น้อง เฮ้ยปะเนียวโอ้เข้าป่าไปแล้ว <laughs> เลี้ยวไม่ไปครับ ดินทราย เอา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  นี่ ต้องเนียนครับ อืม นี่ก็จะเริ่มแต่งขอบสระแล้วครับ ต้องยอมรับครับสายตาบวกประสบการณ์นะครับ สายตาบวกกับประสบการณ์ครับ ประสบการณ์นี้สำคัญครับสำคัญเลย รถเล็กนี่ถ้าทำงานมีหล่มมีโคลนนี่ยากหน่อยครับ มีหล่มมีโคลนทำงานยากหน่อย แต่ก็อาศัยประสบการณ์ครับ ช่างเขียวก็ ลุยมาหลายๆงานนะพี่น้อง อืม นี่ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมา ชมฝีไม้ลายมือของช่างเขียวครับ ก่อนจะย้ายบ่อครับ เตรียมเก็บบ่อแล้วนี่เหลือนิดเดียวนี่ก็ เก็บบ่อแล้วก็ย้ายครับ ไม่รู้ย้ายไปลงไหนต่อนะฮะ เออนี่ แกน้อยครับ <laughs> สบายแม่นมักแซมเลยล่ะ <laughs> เฮ้ยถกแกไงบ่ได้มาบ่
บอครับ เหนื่อยมากครับ
<laughs> บ่เข้ามาแล้ว
อาจจะพอเขามาแหละครับ
<laughs>
พี่จะออกไปเง่าคนละ
โอ้อากาศร้อนมากครับ ไม่แต่ได้ที่อยู่ตรงนี้ดีเลย เหมาะเลย
ลมเย็นดีครับ
โอ้ร่มเย็นเย็น โอ้นี่รับเลยแล้วเนาะ อ่ะโอเคครับผม ยังไงก็รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม สวัสดีครับ